สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยแหมผมเสียใจนิดนึงนะ ทีมชาติไทยของเรานะครับผมเปิดสนามนัดแรกแพ้จีนไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับผมยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยด้วยแล้วกันนะฮะ แต่ผลงานในไลน์แอดของผมครับยังคงทำเงินอย่างต่อเนื่องนะฮะมีพลาดบางนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่นี่บวกนะครับเมื่อคืนครับผมให้อยู่ต่อ ยู เอ อี นะฮะราคาสามลูกครึ่งควบสี่นะครับก็จบไปที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับไม่มีปัญหาอะไรกินน้อยแต่กินนะนะครับผมใครอยากกินน้อยๆแต่กินนานๆแบบนี้ติดตามได้เลยครับที่ ไลน์ แอดบอมแปดแปดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ทางช่อง YouTube ของผมเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับวันนี้เอามาฝากห้าคู่ครับผมเบาๆเบาๆนะฮะเป็นศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกทั้งหมดครับและทุกคู่ที่ผมยกมาวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นคู่ที่มีความหมายทั้งสิ้นนะก็คือแบบยังมีการเข้ารอบตกรอบกันได้อยู่ครับสี่ทุ่มตรงครับคาซัคสถานเปิดบ้านเจอกับซานมาริโนเที่ยงคืนตรงครับฟินแลนด์เปิดบ้านเจอกับไอร์แลนด์เหนือและอีกสามคู่ครับตีสองสี่สิบห้านาทีล้วนๆครับเดนมาร์กเปิดบ้านเจอกับสโลเวเนียอังกฤษเปิดบ้านเจอกับมอลตาและอิตาลีเปิดบ้านเจอกับมาซิโดเนียหรือว่านอร์ทมาซิโดเนียนะครับผมวันนี้มีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างตัวไหนน่าลงทุนกันบ้างครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ ไปเลยครับไปเลยโดยผมขอเริ่มต้นจากคู่ที่เตะดึกที่สุดก่อนเลยนะครับผมไปที่กลุ่ม H ครับคาซัคสถานเปิดบ้านเจอกับซานมาริโนนะฮะเวลาสี่ทุ่มตรงครับสถานการณ์ปัจจุบันครับในกลุ่มนี้ฮะทางด้านของสโลเวเนียแล้วก็เดนมาร์กเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับมีคะแนนเท่ากันที่สิบเก้าคะแนนขณะที่คาซัคสถานครับแปดนัดมีสิบห้าคะแนนยิงสิบสองเสียเก้าส่วนซานมาริโนครับแปดนัดยังไม่มีคะแนนครับยิงหนึ่งเสียยี่สิบหกนะฮะก็จองตำแหน่งบ๊วยของกลุ่มเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ในส่วนของคาซัคสถานเจ้าบ้านเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขายังมีลุ้นนะครับกับอีกสองนัดที่เหลือถ้าผลสกอร์อีกคู่เป็นใจครับโดยผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับซานมาริโนนี่เดาไม่ยากนะแพ้ห้าเกมหลังสุดนะครับผมแพ้รวดครับโดยยิงประตูได้หนึ่งลูกนะฮะในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านแพ้เดนมาร์กเป็นหนึ่งประตูต่อสองส่วนฝั่งคาซัคสถานครับห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สองนะครับผลงานถือว่ากระเตื้องขึ้นมากนะฮะกลายเป็นทีมที่แบบเป็นเกรด B ของยุโรปไปละโดยเกมล่าสุดครับพวกเขาเนี่ยฟอร์มเยี่ยมครับบุกไปเอาชนะฟินแลนด์มาได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนคู่นี้เจอกันนัดแรกนะครับที่บ้านซานมาริโนเป็นคาซัคสถานบุกไปเอาชนะมาได้ก่อนครับสามประตูต่อศูนย์และสถานการณ์วันนี้นะครับผมก็คือสภาพความพร้อมของตัวผู้เล่นเนี่ยทางฝั่งคาซัคสถานถือว่าสมบูรณ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกองหน้าอย่างมักซิมซาโมโรดอฟนะฮะจากสโมสรอาโกเบ้รวมไปถึงบาติยอเซยัตตินอฟนะครับผมกองกลางดาวรุ่งอีกหนึ่งรายก็พร้อมลงสนามครับคือเอาง่ายๆวันนี้คาซัคสถานเนี่ย full team ครับแล้วเป็นชุดที่นักเตะหลายๆคนอายุน้อยครับส่วนใหญ่ยังไม่ถึงยี่สิบห้ากันด้วยซ้ำไปแล้วก็เล่นอยู่ในลีกภายในประเทศแทบทั้งสิ้นนะครับมีเพียงแค่บางตัวเท่านั้นครับที่เล่นนอกประเทศฮะซึ่งก็มักจะอยู่ในลีกรัสเซียครับอย่างทางด้านของนูราลีอาลิฟนะฮะกองหลัง ก็เล่นอยู่กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กครับ ขณะที่ซานมาริโนเนี่ยผมขออนุญาตผ่านนะฮะ เพราะว่านักเตะหลายๆคนเนี่ยคือยังเป็นนักเตะสมัครเล่นด้วยซ้ำไปครับ ข้อมูลเนี่ยหาได้ยากมากๆจริงๆ คิดดูแล้วกันครับ เล่นมา แปด นัดยิงได้แค่ หนึ่ง ประตูครับ และผู้ทำประตูก็คืออเลสซานโดร โกลินดุชชีนะฮะ ก็เล่นอยู่กับสโมสรเวอร์ตัสครับ ในลีกบ้านเกิดนะฮะ โอ้ ซานมาริโนนี่มีลีกฟุตบอลอาชีพด้วยนะฮะ แต่บางคนนะที่ติดทีมชาติชุดเนี้ยไม่มีทีมเล่นนะครับผม มาซ้อมแค่เฉพาะเป็นอีเวนต์แบบนี้เฉยๆ ซึ่งผมต้องขอชื่นชมคาซัคสถานมากนะครับ ที่ช่วง สิบ ปีหลังเนี่ยพวกเขาทำผลงานได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ สมัยก่อนยังอยู่ทวีปเอเชียอยู่เลยนะฮะ พอย้ายไปอยู่ยุโรปใหม่ๆนี่เป็นลูกไล่เขา ตอนนี้นี่เริ่มกลายเป็นทีมที่แบบหลายคนนะฮะ จับตามองแล้วนะครับ และสถานการณ์ของคาซัคสถานวันนี้ครับผมสำคัญกับพวกเขามากครับ ซึ่งผมมองว่าแมตช์เนี้ยไม่น่ามีปัญหาชนะอยู่ละ อยู่ที่ว่ายิงกี่ลูกเท่านั้น แต่มันสำคัญครับกับอีกหนึ่งสนามด้วยนะฮะ ก็คือทางด้านของเดนมาร์กที่เปิดบ้านเจอกับสโลวีเนียครับ เพราะว่าที่หนึ่งที่สองเจอกันฮะ ถ้ามีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับผม ทีมที่ชนะเนี่ยคือเข้ารอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที ขณะที่อีกทีมหนึ่งครับผมจะมี สิบเก้า แต้มเท่าเดิม และคาซัคสถานถ้าชนะนัดนี้จะเป็น สิบแปด แต้มจี้ติดแค่หนึ่งคะแนนนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ไปตัดสินกันแมตช์สุดท้ายครับ แล้วคุณรู้ไหมว่าคาซัคสถานแมตช์สุดท้ายตามโปรแกรมเจอใครครับ บุกไปเยือนสโลวาเนียนะฮะ จ่าฝูงของกลุ่มครับ อืม ถ้าเกิดสมมติอีกคู่หนึ่งนะ เดนมาร์กมันชนะสโลเวเนียได้นี่คือแบบแย่งกันโดยตรงครับผม รับรองว่าเตะกันไฟแลบแน่คาซัคกับสโลเวเนียแมตช์ต่อไปเนี่ย แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นครับผมเรามาประเมินกันหน่อยครับ คือคาซัคสถานเนี่ยจำเป็นนะครับในเรื่องของประตูได้เสีย เพราะถ้าเทียบกับสองทีมข้างบนครับ สโลเวเนียตอนนี้ประตูบวกอยู่ สิบเอ็ด ส่วนเดนมาร์กครับประตูบวกอยู่ สิบ ขณะที่คาซัคสถานเนี่ยประตูบวกอยู่แค่ สาม เท่านั้นครับ พวกเขาต้องการประตูอย่างมากครับผม เพื่อจะ อ่า ทำให้ผลต่างประตูได้เสียเนี่ยมันเข้าไปทาบกับสองทีมข้างบนได้นะฮะ และซานมาริโนเองก็เป็นทีมที่แจกแต้มแจกประตูกับทุกทีมทุกปีทุกสมัยทุกรายการอยู่แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก หรือว่าจะเป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกครับ วันนี้ครับคาซัคสถานใส่เต็มแม็กครับ เล่นในบ้านที่แอสตานาผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรฮะ ยิงกระจุยแน่นอน อัตราต่อรองเปิดมา สอง ลูกครึ่งควบ สาม ครับ ไม่ต้องคิดมากคู่นี้อยู่คาซัคสถานได้เลย ค่อนข้างมั่นใจนะ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่นี้ว่ายิงผ่าน สาม ลูกแน่นอนนะครับ เชียร์เจ้าถิ่นคาซัคสถานครับ ถัดมารอบเที่ยงคืนนะครับผมยังคงอยู่ที่กลุ่ม H ครับผม แต่เป็นการเจอกันของ สอง ทีมที่ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ ฟินแลนด์ครับเปิดบ้านเจอกับนอร์เทิร์นไอร์แลนด์นะฮะ หรือว่าไอร์แลนด์เหนือนั่นเอง โดยสถานการณ์ปัจจุบันครับ ตอนนี้ฟินแลนด์รั้งอยู่ที่ สี่ ครับ แปด นัดมี สิบสอง คะแนนนะครับ ยิง สิบสอง เสีย เก้า ต่อให้ชนะรวดทุกเกมก็มีเต็มที่แค่ สิบแปด คะแนนนะครับ ไม่เพียงพอที่จะเข้ารอบต่อไป ส่วนทางฝั่งของ Northern Ireland ครับผม แปด นัดมี หก คะแนนเท่านั้น ยิง เจ็ด เสีย เก้า ก็ไม่มีผลอะไรเช่นกันนะครับ โดยฟินแลนด์นี่ทำแต้ม หก ไปเยอะนะฮะ สาม เกมหลังพวกเขาแพ้รวดนะครับ ต่อเดนมาร์ก สโลเวเนีย ตามด้วยคาซัคสถานนะ คือนัดก่อนถ้าเกิดสมมติฟินแลนด์เอาชนะคาซัคสถานในบ้านตัวเองได้ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยฟินแลนด์จะไปอยู่ที่ สาม แทนคาซัคสถานนะ คือสถานการณ์จะเป็นแบบเดียวกับคาซัคสถานที่ผมพูดไว้เมื่อสักครู่นี้เลย ก็น่าเสียดายเหมือนกันครับ ขณะที่นอร์เทิร์นไอร์แลนด์ก็ ห้า เกมหลังสุดเนี่ยมีชนะซานมาริโนเกมเดียว ที่เหลือแพ้รวดเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นรองบ๊วยชัวร์ๆนะฮะ นัดแรกที่ทั้งคู่เจอกันครับ เป็นฟินแลนด์ที่บุกไปเฉือนเอาชนะมาได้ก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าแมตช์นี้เนี่ยจะไม่มีผลอะไรแล้วนะ แต่ฟินแลนด์เนี่ยได้มีโอกาสเล่นในบ้านของตัวเองนะครับผม เป็นนัดสุดท้ายของฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกครับ ดังนั้นเนี่ยต่อหน้าแฟนบอลผมเชื่อว่าพวกเขาน่าจะใส่เต็มที่นะนะ ก็นักเตะตัวหลักๆครับ อย่างพวกติมูปุกกี้นะฮะ ปัจจุบันเล่นอยู่มินนิโซตาที่สหรัฐอเมริกา รวมไปถึงผู้รักษาประตูของเลเวอร์คูเซ่นครับ อย่างลูคัสฮาราเดกี้เนี่ย เชื่อมั่นว่าได้ลงแน่นอนนะครับผม รวมถึงตัวหลักตัวอื่นๆด้วยนะฮะ พวกโรเบิร์ตเทเลอร์เนี่ยเล่นอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่กับเมสซี่ด้วยอะไรเงี้ย ผมว่าจัดเต็มอยู่เหมือนกันแหละ แต่อาจจะมี rotation บางตำแหน่งหรือลงไม่เต็ม เก้าสิบ นาทีอะไรแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้นนะฮะ ขณะที่ทีมเยือนนอร์เทิร์นไอร์แลนด์นะครับผม หรือว่าไอร์แลนด์เหนือเนี่ย ก็ไม่มีนักเตะที่เป็นสตาร์ดังเยอะสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะฮะ มีตัวหนึ่งที่แบบดังมากๆ เป็นแบบดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีครับ ก็คือเชชาวนะฮะผม ที่เป็น นักเตะปั้นจากแมนซิตี้ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี และเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ก็เพิ่งซื้อไปฤดูกาลนี้ครับ ค่าตัว สิบสองจุดสาม ล้านยูโรนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ แต่เจ้าตัวจะไม่ได้ลงสนามในนัดนี้นะครับ เนื่องจากโดนใบเหลืองแดงไปในเกมล่าสุดนะครับผมที่เจอกับสโลเวเนียครับ วันนี้ติดโทษแบนฮะ นั่นหมายความว่าวันนี้ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยจะขาดกองกลางตัวหลักตัวนี้ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัวอื่นๆครับ ตัวเก่าอย่างจอห์นนี่อีแวนนะฮะ ซึ่งก็กลับไปค้าแข่งกับแมนยูแล้ว ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะได้ลงสนามแน่นอนนะครับ ซึ่งนักเตะของไอร์แลนด์ส่วนใหญ่ก็จะเล่นอยู่ใน อังกฤษนะฮะ แต่ไม่ใช่เป็นพรีเมียร์ลีกนะ เล่นอยู่ลีกล่างครับ พวกสโต๊ก พวก อ่า เซาท์แฮมป์ตันนะฮะ ผมวีคอม อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครดูบอลลีกรองพวก The Championship ลงไป อาจจะได้เห็นหน้าค่าตาของพวกเขาบ้างเหมือนกัน แต่ผมคนหนึ่งผมไม่ได้ติดตามเท่าไหร่ ยังไงขออภัยด้วยนะครับ ผมก็จะเน้นในเรื่องของสถิติ stat ต่างๆนะ แค่นั้นแหละ ซึ่งว่ากันตามตรงเลยเนี่ย Northern Ireland หรือว่าไอร์แลนด์เหนือเนี่ยก็ไม่ได้ห่วยแตกอะไรขนาดนั้นนะ แม้กระทั่งแมตช์ล่าสุดที่พวกเขาแพ้สโลเวเนีย ศูนย์หนึ่ง รูปเกมนะครับ แล้วก็โอกาสในการเข้าทำประตูเนี่ย ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ครับ ไม่ได้ด้อยกว่าสโลเวเนียเลยแม้แต่น้อยนะฮะ เพียงแต่อาจจะขาดความเฉียบคมไปสักหน่อยเท่านั้นเองนะครับ วันนี้การบุกมาเยือนฟินแลนด์ครับ ในสถานการณ์ที่ทั้งคู่ไม่เขาเรียกว่าไม่มีส่วนได้เสียอะไรทั้งสิ้นในการเข้ารอบนะ ผมว่ามันก็คงจะมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่บ้างอะ แล้วนัดก่อนเองที่ไอร์แลนด์เหนือแพ้ฟินแลนด์คาบ้าน ศูนย์หนึ่ง เนี่ย โอกาสจบสกอร์รูปเกมอะไรเนี่ยก็ดีกว่าฟินแลนด์ด้วยซ้ำไปนะฮะ วันนี้ครับการบุกมาเยือนฟินแลนด์ครับ พวกเขาน่าจะทิ้งทวนได้สวยนะ ผมมีลางสังหรณ์เล็กๆครับว่า ฟินแลนด์วันนี้จะไม่สามารถเอาชนะทางด้านของไอร์แลนด์เหนือได้นะครับผม แล้วก็ดูแล้วน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันไปแบ่งไปคนละหนึ่งแต้มนะฮะ อ่าด้วยตัวนักเตะของไอร์แลนด์เหนือที่มีผมว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยครับ อัตราต่อรองเปิดมาเจ้าทีมฟินแลนด์ต่อครึ่งลูกครับ คู่นี้ผมขอวัดใจทีมเยือนเลยนะฮะ ขออนุญาตรองไปที่นอร์เทิร์นไอร์แลนด์หรือว่าไอร์แลนด์เหนือครับผม ราคาครึ่งลูกนะครับ และถัดมาคู่ที่สามครับ ยังคงอยู่กันที่กลุ่ม H นะครับผม และเป็นคู่ที่โคตรสำคัญเลยครับ เดนมาร์กครับเปิดบ้านเจอกับสโลเวเนียนะฮะ อย่างที่บอกไปข้างต้นครับผม ทั้งสองทีมเนี่ยแต้มเท่ากันครับ อยู่อันดับหนึ่งอันดับสอง โดยที่สโลเวเนียเนี่ยเป็นที่หนึ่งครับผม ด้วยเรื่องของผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าแค่หนึ่งลูกนะฮะ ยิง สิบเจ็ด เสียหก ส่วนเดนมาร์กเนี่ยยิง สิบเจ็ด เสียเจ็ดครับ ดิฟเป็นแค่ลูกเดียวฮะ ยิงเท่ากันด้วย มี สิบเก้า คะแนนเท่ากันครับ และที่ผมบอกไปว่าคู่นี้มันสำคัญมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ตัวแปรหนึ่งตัวคือคาซัคสถานนะครับ ถ้าคาซัคสถานไม่ชนะซานมาริโนก็คือจบกันฮะ กอดคอเข้ารอบไปเลย แต่เอาตรงมันยากนะ ยังให้คาซัคชนะอยู่ละ เจอซานมาริโนเนี่ย คือตีไว้ก่อนเลยฮะว่าคาซัคมี สิบแปด คะแนนครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าใครเป็นผู้แพ้นะฮะ โอ้แมตช์หน้านี่บอกเลยว่าลุ้นตัวโก่ง ขณะที่ผู้ชนะเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม คือฉลองก็ได้เลย แล้วช่วงหลังๆผลงานของทั้งคู่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ ห้า เกมหลังสุดครับ เดนมาร์กชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ครับ สี่ เกมหลังสุดคือพวกเขาชนะรวดมาโดยตลอดนะ ขณะที่สโลเวเนียผลงานเหมือนกับเดนมาร์กเป๊ะครับ ห้า เกมหลังชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง โดย สี่ เกมหลังสุดเนี่ยชนะรวดเหมือนกันครับ ส่วนการเจอกันของทั้งคู่นะฮะผมก็จบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมแรกที่บ้านของสโลเวเนียนะฮะ คือสูสีคู่คี่กันสุดๆอ่ะคู่เนี้ยบอกเลย ซึ่งถ้าเกิดดูจากคุณภาพตัวผู้เล่นณปัจจุบันแล้วก็ผมมองว่าเดนมาร์กดีกว่าหน่อยๆนะ ผู้รักษาประตูก็มีแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับผม อ่า เซนเตอร์ฮาล์ฟครับ ตัวดังเลยนะไซมอนเคียร์ของเอซีมิลาน แล้วก็ทางด้านของอันเดรสคริสเตนเซนของบาร์เซโลนาโอ้นี่คู่เซนเตอร์นี่ระดับโลกนะครับ ไหนจะมีทางด้านของคริสเตียนอีริกเซนด้วยนะครับผมกองกลางตัวเก่าจากแมนยูแล้วก็ปีแอร์มิลฮาเบียกครับจากท็อตแนมฮอสเปอร์เกมรุกก็มีลามุสฮอยลุนนะครับผมซึ่งอาจจะเล่นกับแมนยูไม่ดี แต่เล่นทีมชาติส่วนใหญ่เนี่ยผลงานดีเสมอเลยครับขณะที่ทางฝั่งสโลเวเนียครับผมตัวที่แบบเป็นระดับซุปตาจริงๆเนี่ยมีแค่แยนโอบลักนะฮะที่เล่นอยู่กับแอตเลติโกมาดริดผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแกเล่นอยู่กับสโลเวเนียนะนึกว่าทีมชาติอื่นที่มันดังกว่านี้ แล้วก็จะมีทางด้านของกองกลางอย่างปีเตอร์สโตยาโนวิชนะครับผมเป็นวิงแบ็กนะฮะที่เล่นอยู่กับซามโดเรีย ประมาณนี้นะที่เหลือส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ครับอ่ะมีตัวหนึ่งเบนจามินเซสโกฮะอ่าเล่นอยู่กับอาร์เบไลซิกครับตัวนี้เป็นเด็กปั้นวัยยี่สิบปีเลยย้ายมาจากเรดบูลซัลซ์บวกแล้วก็เลื่อนมาอาร์เบไลซิกครับตัวนี้เนี่ยเขาได้รับการคาดการณ์กันว่า เก่งนะฮะ แล้วก็อาจจะแบบดังได้แบบเหมือนเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ด้วย แล้วก็เป็นตัวหลักของทีมชาติตั้งแต่อายุ สิบแปด สิบเก้า ที่ซ้ำไป เดี๋ยวมาดูฮะวันนี้เจอกับเดนมาร์กในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้จะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน และอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะมี สิบเก้า คะแนน ซึ่งมันดูโดดขึ้นมาครับ แต่คือทุกทีมพร้อมที่จะตกรอบได้ทั้งสองทีมนะครับผม คือคาซัคสถานแมตช์เนี้ยเจอซานมาริโนมี สิบแปด คะแนนแน่นอน คือเก็บ สาม แต้มได้ชัวร์ๆนะฮะ ถ้าคู่นี้ทีมไหนชนะครับ ทีมนั้นเข้ารอบ ส่วนอีกทีมหนึ่งต้องไปลุ้นแมตช์สุดท้ายนะครับกับคาซัคสถาน ขณะเดียวกันครับ ถ้าเสมอล่ะ ถ้าเสมอมี ยี่สิบ คะแนนครับ คาซัคมี สิบแปด คะแนนครับ แมตช์สุดท้ายทั้งคู่ต้องลุ้นกันทั้งคู่นะครับ แต่สโลเวเนียเนี่ยอาจจะกุมชะตาตัวเองไว้หน่อย เพราะว่าแมตช์สุดท้ายเปิดบ้านเจอคาซัคสถานไง ส่วนเดนมาร์กต้องบุกไปเยือนไอร์แลนด์เหนือนะครับผม ดังนั้นสถานการณ์แมตช์สุดท้ายครับ บอกตรงๆว่า โอ้โห ดูลำบากจริงๆครับผม คือถ้าเกิดใครชนะเนี่ยมันดีไปเลย ใครแพ้คือแย่ไปเลย ขณะที่เสมอเนี่ยต้องมาลุ้นคู่คาซัค แต่สโลเวเนียเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่กุมชะตาตัวเองไว้นิดนึง เพราะพวกเขาต้องเปิดบ้านเจอกับคาซัคสถานนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าผมเป็นกุนซือสโลเวเนียเนี่ยคงอยากได้สามคะแนนในวันนี้มากกว่านะ เพราะว่ามันจะได้ปิดเกมไปเลยไง เกมสุดท้ายการเจอคาซัคที่ต้องมาสู้แบบสุดชีวิตแน่นอนเนี่ย มันเป็นอะไรที่โอ้โห ผมว่าก็เหนื่อยอะที่แน่ๆเหนื่อยกว่าเดนมาร์กอะเดนมาร์กนี่บุกไปเยือนไอร์แลนด์เหนือเนี่ยเบากว่านะ ถึงแม้ว่าจะเกมไปเยือนก็ตามนะครับ และการที่สโลเวเนียต้องการสามคะแนนมากขนาดนี้ ผมว่าวันนี้พวกเขาจะมาเปิดหน้าแรกกับเดนมาร์กครับผม ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นช่องให้เดนมาร์กเนี่ยสามารถโจมตีได้นะฮะ เดนมาร์กเองเนี่ยอุดมไปด้วยผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์มากมายครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่ง่ายที่สโลเวเนียจะทำอะไรได้ครับ และถ้าเกิดเล่นประมาทพลั้งเผลออาจจะโดนเดนมาร์กลงโทษได้เช่นกัน อัตราต่อรองวันนี้เนี่ยเปิดมาแปลกด้วยนะ เดนมาร์กต่อหนึ่งลูกนะครับ อืม เอาเป็นว่าผมว่าเดนมาร์กเก็บสามแต้มได้อะวันนี้ เออ ผมอ่านว่าอย่างนั้นละกัน แต่จะยิงกี่ลูกไม่รู้นะฮะ หนึ่งลูกผมว่ามาครับ รู้ลูกที่สองพร้อมๆกันแล้วกัน ในค่ำคืนนี้ครับ คู่นี้เชียร์เจ้าถิ่นเดนมาร์กราคาต่อหนึ่งลูกนะครับ คราวนี้เราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับผม เวลาตีสองสี่สิบห้าทีเหมือนกันครับ ทีมชาติอังกฤษครับ เปิดบ้านเจอกับมอลต้าในกลุ่ม C นะฮะ โดยวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างจ่าฝูงแล้วก็บ๊วยของกลุ่มนะครับ อังกฤษครับเล่นไปหกนัดมีสิบหกคะแนนยิงสิบเก้าเสียสามประตูเท่านั้นนะครับ ก็เข้าสู่รอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ขณะที่ทางฝั่งมอลต้าก็ไม่มีคะแนนเลยครับ เจ็ดนัดนะครับผมมีศูนย์ฮะ ยิงสองเสียสิบแปดครับ ดังนั้นวันนี้ก็ต้องบอกว่าไร้ความหมายกับทั้งสองทีมนะครับผมพูดกันตรงๆเลยนะฮะ ยังเล่นกันเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นเองครับ ทีมชาติอังกฤษครับผลงานยอดเยี่ยมครับ ห้าเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งครับ สามเกมหลังชนะรวดทุกเกมครับ เกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะอิตาลีไปได้สามต่อหนึ่งนะฮะ เมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมครับ ขณะที่มอลต้า สามเกมหลังสุดแพ้รวดทุกเกมนะครับผม หลังจากที่เอาชนะยิบรอลตาร์ได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับผมในฟุตบอลกระชับมิตรถัดมาพวกเขาก็ แพ้รวด สาม เกมตามระเบียบครับ ให้กับนอร์ทมาซิโดเนีย อิตาลี แล้วก็ยูเครนตามลำดับ โดยทั้งคู่เจอกันแมตช์แรกครับ เป็นอังกฤษที่บุกไปทุบมอลต้าได้ถึงถิ่นก่อนนะครับ สี่ ประตูต่อศูนย์ วันนี้กลับมาเล่นที่เวมบลีย์ครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเละเทะหรือเปล่านะฮะ รวมๆสองนัดจะถึง สิบ ลูกหรือเปล่า แต่วันนี้อังกฤษเนี่ยผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยนะว่า พวกเขาเนี่ยจะไม่ใช้ผู้เล่นชุดหลักที่ดีที่สุดลงสนามนะครับ เนื่องจากว่าต้องการเซฟอาการบาดเจ็บของผู้เล่นให้กับสโมสรด้วยนะครับ วันนี้คงได้เห็นผู้เล่นหน้าใหม่ลงเยอะฮะ ขณะที่มอลต้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ มีโอกาสได้เจออังกฤษทั้งทีฮะ คงไม่มีอ่อนข้อนะ ก็คงเต็มแม็กเท่าที่พวกเขาทำได้ครับ โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมวันนี้ครับ เจ้าถิ่นอังกฤษของการ์เรต เซาเกตนะฮะ จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูครับ แซม จอห์นสโตน เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นมาร์คเกฮีกับแฮร์รี่แม็กควาย แบ็คขวาคายวอลเกอร์ แบ็คซ้ายคีรันทิปเปีย กลางรับครับ วันนี้น่าจะปรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ มาลองเล่นดูฮะ ร่วมกับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน สามตัวบนครับ เป็นฟิลโฟเดน คอนอร์กาลาเกอร์ มาคัสแรดฟอร์ด และหน้าเป้าก็น่าจะคงเป็นแฮร์รี่เคนอยู่เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้คือชุดรองแล้วนะ เออ ไม่มีจูดบิลลิงแฮมนะครับ ส่วนทางฝั่งมอลต้าครับผม กุนซือมิเชล มัคโคลินีนะฮะ โอ้ เอาจริงๆ ไม่รู้จักสักตัวครับ แต่อ่านซะหน่อยแล้วกันนะ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับ คือระบบที่คาดว่าน่าจะใช้ครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นเฮนรี่โบเนโล สามเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นสเวนบอก แยนบอก แล้วก็เอนริโกเปเป้ กลางสี่ตัวครับ ยืนเรียงกันเลยนะฮะ ผมเคนแอตทาร์ต นิโคไลมัสแคท แมทธิว กีเยเมีย แล้วก็ไรอัน คาเมซูลี่นะฮะ กลางรุกครับ เพลย์เมเกอร์จะเป็นเท็ดดี้ ทูมา คู่หน้าเป็นจอร์ดี้โจนส์ จับคู่กับพอลเอมบองครับ อืม รู้จักกันบ้างสักตัวไหมเนี่ย ซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับ สถานการณ์ณปัจจุบันครับ ตอนนี้เนี่ยอังกฤษเป็นหนึ่งในเก้าทีมครับ ที่ผ่านเข้าสู่ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม วันนี้เนี่ยเล่นให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นเองครับ แต่ต่อให้พวกเขาเนี่ยจะมีการ drop ตัวผู้เล่นมากน้อยแค่ไหนนะฮะ อืม ผมว่าก็ยังเหนือกว่ามอลต้ามหาศาลนะครับ ไอตัวที่แบบจะมีโอกาสได้ลงนะ อย่างพวกแบบที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้รับใช้ทีมชาติสักเท่าไหร่ครับ อย่างเช่นริโก้ ลูวิส เงี้ย โคพาเมอร์ เอสรีกองซ่า อะไรพวกนี้อาจจะได้เห็นเปลี่ยนตัวมาในช่วงครึ่งหลังครับ อาจจะได้เห็นแบบการเปลี่ยนตัวแบบแทบจะยกเซตเลยทีเดียว เท่าที่กติกาเขายอมให้เปลี่ยนนะนะ มอลต้าเองครับผม วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่จะไปต่อกรกับอังกฤษได้เลยครับ ยิ่งการเล่นในเวมบลีย์ด้วยแล้วเนี่ย โอ้โห รอโดนทุบอย่างเดียวฮะ คงต้องตั้งเกมรับรอสวนกลับครับ อังกฤษวันนี้ซ้อมใหญ่แน่นอนฮะ คุณคิดดูว่ามอลต้านี่อันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของโลกนะครับ แย่ยิ่งกว่าทีมชาติไทยซะด้วยซ้ำไปนะฮะ วันนี้อัตราต่อรองเปิดมาเนี่ย สามลูกครึ่งควบสี่ ผมมองว่าไม่แพงนะฮะ ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆฝ่ายมองว่าอังกฤษก็คงไม่ได้แบบจัดชุดใหญ่อะไรขนาดนั้นครับ แต่การที่จัดชุดรองลงมานี่แหละฮะ นักเตะเราดีครับ อยากจะได้โอกาสครับ คงต้องพยายามโชว์ฟอร์มให้กับการ์เรต เซาเกตได้เห็นนะฮะ เพื่อมีโอกาส เล่นตัวจริงในทีมชาติต่อไปในอนาคตนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้อังกฤษครับ ที่เป็นชุดสองชุดสำรองจะเล่นได้ดีมากๆ แล้วก็น่าจะอาศัยความที่ ตัวเองเป็นเจ้าบ้านครับได้เปรียบมากกว่าครับถล่มเอาชนะมอลต้าไปได้ในที่สุดเกมเยือนยัง สี่ศูนย์ ได้ครับเกมเหย้าทำไมจะทำไม่ได้นะฮะคู่นี้ผมขอเชียร์อังกฤษเจ้าบ้านราคาต่อสามลูกครึ่งควบสี่นะครับโดยสกอร์ที่คาดนะครับผมคิดว่าอังกฤษน่าจะชนะ สี่ศูนย์ นะครับเท่ากับเกมที่ไปเยือนเกมแรกครับผมยังไงทายสกอร์กันมาด้วยนะฮะสำหรับคู่นี้ครับ และคู่สุดท้ายในกลุ่มเดียวกันเลยนะครับทีมชาติอิตาลีครับเปิดบ้านเจอกับนอร์ทมาซิโดเนียนะฮะโดยสถานการณ์อิตาลีตอนนี้ครับหกนัดมีสิบคะแนนนะครับผมยิงสิบเอ็ดเสียเจ็ดรั้งอยู่อันดับสามครับขณะที่นอร์ทมาซิโดเนียหกนัดมีเจ็ดคะแนนยิงเจ็ดเสียสิบสี่นะครับผมคือต้องบอกก่อนฮะว่าสถานการณ์ตอนนี้นอร์ทมาซิโดเนียตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับผมยังไงก็แต้มตามไม่ทันอยู่ละอีกสองเกมที่เหลือยังมากก็ได้แค่สิบสามคะแนนครับผมเท่ากับยูเครนครับแล้วประตูได้เสียนี่คือติดลบอยู่เลยแต่อิตาลีเนี่ยครับผมต้องบอกว่ามีลุ้นมากๆถ้าวันนี้พวกเขาชนะนอร์ทมาซิโดเนียได้ครับจะแต้มเท่ากับยูเครนทันทีฮะแล้วก็แข่งเท่ากันอีกด้วยที่สำคัญประตูได้เสียดีกว่าด้วยนะครับผมวันนี้อิตาลีต้องสามคะแนนเท่านั้นครับเพื่อที่จะไปวัดกับยูเครนในเกมสุดท้ายนะฮะโดยผลงานของอิตาลีเนี่ยช่วงหลังบอกตรงถ้าไม่เจออังกฤษเนี่ยพวกเขายอดเยี่ยมครับห้าเกมหลังแพ้อังกฤษทีมเดียวฮะหนึ่งต่อสามที่เหลือคือชนะสามเสมอหนึ่งนะครับขณะที่นอร์ทแมซิโดเนียจริงๆช่วงหลังฟอร์มก็ไม่ได้ขี้เหร่นะห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับแต่ไปพลาดนะฮะไอเกมที่บุกไปแพ้ยูเครนนั่นแหละมันทำให้แบบแหมพวกเขานี่เหมือนโยนแต้มให้กับคู่แข่งโดยตรงนะไอเกมที่โดนอังกฤษถล่ม ศูนย์เจ็ด อันนี้ไม่นับนะครับเพราะว่าอังกฤษนี่ถือว่าแบบลอยไปเลยอันนี้เขาเก่งอยู่ละ นัดแรกเจอกันอิตาลีเนี่ยกินนอร์ทมาซิโดเนียไม่ลงนะครับผมที่บ้านของนอร์ทมาซิโดเนียครับจบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งวันนี้ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าอิตาลีเนี่ยจะจัดชุดใหญ่ที่ดีที่สุดนะครับผมนะลูซิโนสปาเลติครับน่าจะเอาชุดที่คิดว่าดีที่สุดเท่าที่เขามีตอนนี้นะครับกับผู้เล่นที่บาดเจ็บมากมายครับทั้งอเล็กซ์เมเรสราฟาเอลโตลอยมานูเอลโลคาเตลลี่เดสตินีอูดูกีแล้วก็จอร์จิโอสคาวินีนะครับรวมไปถึงโจวานนี่ดิลอเรนโซเนี่ยก็ติดโทษแบนด้วยแต่อย่างน้อยครับที่เหลือฮะยังเต็มไปด้วยคุณภาพมากมายถ้าเทียบกับทางฝั่งนอร์ทมาซิโดเนียนะครับไม่ว่าจะเป็นนิโคโลบาเลราเฟเดริโกเคียซ่ายาลูกาสคามาก้านะครับผมหรือว่าจะเป็นแผงรับครับผมอย่างอเลสซานโดรบาสโตนีที่ยืนนำทัพและผู้รักษาประตูตัวเก๋าตัวหนึบฮะอย่างจารุจิดอนนารูมาจริงๆอิตาลีนี่รายชื่อแต่ละตัวประกาศมาไม่ควรจะต้องมาลุ้นแมตช์สุดท้ายนะควรจะต้องลอยลำกับอังกฤษจริงๆนะครับส่วนทางฝั่งของนอร์ทมาซิโดเนียนะครับผมวันนี้เนี่ยทางด้านของกุนซือบลาโกย่ามิเลฟสกี้นะครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับแต่ว่าไอตัวที่มีอยู่เนี่ยไม่รู้จะสู้อิตาลีได้เปล่าตัวที่แบบโดดเด่นหน่อยเป็นดาราหน่อยก็จะเป็นเอยิปต์เอลมาสนะครับผมกองกลางหมายเลขเจ็ดฮะจากนาโปลีนอกนั้นส่วนใหญ่ก็เล่นอยู่กับทีมเล็กๆในยุโรปซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอาจจะ บอกตรงๆว่าไม่รู้จักเลยละกันนะฮะอย่างกองหน้าที่แบบเป็นตัวหลักของทีมครับเล่นอยู่กับไฮดูสปลิกของยูเครนนะครับก็คืออเลสซานดราทรัสคอฟสกี้นะครับผมอ่ะตัวนี้ใครรู้จักบ้างบอกผมหน่อยแล้วกันนะซึ่งถ้าใครจำกันได้นะครับนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยแหละเป็นทีมที่ทำแสบกับอิตาลีมากๆครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งล่าสุดนะเพราะว่าพวกเขาบุกมาเอาชนะอิตาลีได้ถึงปาลโมเลยนะฮะหนึ่งต่อศูนย์แล้วก็ คือมันทำให้อิตาลีที่แบบดูแย่มากๆในตอนนั้นนะครับผม วันนี้มีโอกาสครับที่อิตาลีเนี่ยจะได้กลับมาแก้แค้นอีกครั้งหนึ่งครับ เกมในบ้านของอิตาลีถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับผมในช่วงแบบประมาณ ห้าหก นัดหลังสุดมานี้นะฮะ ผู้เล่นที่มีอยู่ก็เต็มไปด้วยคุณภาพทั้งสิ้นครับ บอกตรงๆอ่ะวันนี้อิตาลีมีอะไรต้องใส่ให้หมดนะครับ เพราะนอร์ทมาซิโดเนียเองเนี่ยเก่งในบ้านครับ แต่นอกบ้านนี่ต้องบอกว่าบรมห่วยนะฮะ ส่วนใหญ่จะแพ้ก็ไปหมดครับ ถ้าไม่เจอทีมอ่อนๆจริงๆ คือเกมเยือน ห้า เกมหลังของนอร์ทมาซิโดเนียครับมีชนะมอลต้า สองศูนย์ แค่เกมเดียว ที่เหลือแพ้รวดครับ แล้วแพ้แบบยิงประตูไม่ได้เลยด้วยนะฮะ นอร์ทมาซิโดเนียชุดนี้ครับ ดาราแทบไม่มีนอกจากเอยิปเอลมาสนะครับ ซึ่งแบกทีมคนเดียวไม่น่าไหวนะฮะ อิตาลีต้องการ สาม แต้มเป็นอย่างมากครับ ผมเชื่อว่า สาม แต้มเนี่ยอยู่กับทางฝั่งเจ้าถิ่นดินแดนมักกะโรนีชัวร์ๆนะฮะ แต่ยิงกี่ลูกอันนี้คือประเด็นมากกว่าครับ อัตราต่อรองเปิดมา สอง ลูกครับ ส่วนตัวผมเอาตรงๆนะ ผมมองว่าแพงไปนิดนึงสำหรับ ผลงานอิตาลีในช่วงหลังๆนะครับผม คือพวกเขาน่าจะชนะ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะชนะแบบหือจับนะ หนึ่งศูนย์ เป็นสกอร์เดียวที่ผมคิดออกเลยตอนนี้นะฮะ ถ้านอร์ทมาซิโดเนียมาอุดซะหน่อยนะครับผมมีวินัยซะหน่อยผมว่าอิตาลีก็อาจจะมีตื้อๆตันๆเหมือนกันครับ แต่ถึงที่สุดแลกหมัดกันไป พวกเขาน่าจะชนะได้แหละ แต่คงชนะไม่เกินแต้มต่อนะครับ อัตราต่อรอง สอง ลูกผมขอเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนนอร์ทมาซิโดเนียแล้วกันนะครับ และนี่คือทั้ง ห้า คู่ครับที่ผมเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับ มาทวนอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ คู่แรกครับอยู่ต่อคาซัคสถานราคา สอง ลูกครึ่งควบ สาม คู่ที่ สอง อยู่รองไอร์แลนด์เหนือหรือว่านอร์เทิร์นไอร์แลนด์ครับราคาครึ่งลูก คู่ที่ สาม ครับอยู่ต่อเดนมาร์กราคา หนึ่ง ลูก คู่ที่ สี่ ครับอยู่ต่อทีมชาติอังกฤษราคา สาม ลูกครึ่งควบ สี่ นะครับ คู่นี้สกอร์ที่คาดที่ผมมองว่าอังกฤษจะชนะ สี่ต่อศูนย์ เหมือนนัดแรกนะฮะ ยังไงทายผลสกอร์กันมาด้วยนะครับ และคู่ที่ ห้า คู่สุดท้ายครับอิตาลีนะฮะกับมาซิโดเนียผมให้อยู่รองมาซิโดเนียราคา สอง ลูกนะครับ ไม่น่าจะยิงขาดนะฮะ วันนี้ฝากไว้ ห้า คู่ครับ ชอบใจก็จัด ถ้าขัดก็สวน อันนี้ไม่ติดอยู่แล้วนะครับ พรุ่งนี้มะรืนนี้ยังอยู่กับผมเหมือนเดิม บอลทีมชาติยังมีเพียบเหมือนเดิมนะครับ ยังไงติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ